ทั้งสองพรรคครับกำลังเจอมรสุมในเรื่องราวคล้ายๆกันครับและตอนนี้สปอตไลท์ฉายไปที่รวมไทยสร้างชาติว่าอนาคตจะแพแตกและจะอยู่กันอย่างไร
พลังประชารัฐมีการก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการเข้าสู่อำนาจเส้นทางเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
นะฮะตอนนั้นก็บอกว่าเป็นพรรคเฉพาะกิจพรรคเฉพาะกิจความหมายก็คือตั้งมาเพื่อรองรับขั้วอำนาจหลังการรัฐประหารเป็นส่วนใหญ่นะและสืบทอดตาแล้วอยู่อายุโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสักไม่เกินห้าปี
ครับ อ่า
นะครับและหลังจากนั้น รวมไทยสร้างชาติก็เป็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ การขับเคลื่อนหรือว่าการที่จะเข้าไปของพลเอกประยุทธ์ในพลังประชารัฐนั้นล้มเหลว
อืม
เลยต้องออกมาตั้งพรรคใหม่ก็เรียกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วดึงกำลังหลายๆส่วนเข้ามาเป็นรวมไทยสร้างชาติเป็นอีกหนึ่งพรรคเฉพาะกิจแต่พอเราพูดถึงพรรคเฉพาะกิจอะไม่มีใครปลื้มหรอก
ครับ
ไม่
เพราะ
มันมันดูไม่ดี <laughs> เพราะนั้นสองพรรคนี้เส้นทางการก่อกำเนิดก็เหมือนกันเพื่อรองรับ การเข้าสู่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้นเลยเป็นที่มาของรัฐบาลข้ามขั้วไง
และเป็นรัฐบาลข้ามขั้วในปัจจุบันที่เข้าร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทยที่มีแพทองธารเป็นนายกและตอนนี้รวมไทยสร้างชาติแตกแยกออกเป็นสองก๊กครับ
ซึ่งก็เหมือนกับพลังประชารัฐตอนนั้นที่แยกออกเป็นสองก๊กเหมือนกันฮะ
เหมือนกันเปี้ยเลยครับอืม
นะ
อ้าว ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติที่แตกมีสสไปลงชื่อกันทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคน
อืม
เพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีให้ปรับคอรมอเถอะ
เออ
ในส่วนของพรรคอ่ะ
เนื่องจากว่าหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคที่นั่งอยู่พลังงานกับอุตสาหกรรมนั้น
เออ
ไร้ความสามารถ
เออ
ทิ้งพรรคลอยแพสสเอาแต่พวกตัวเองอันนี้ข้อกล่าวหานะ
โอ้เจ็บปวด
ข้อข้อกล่าวหา
เจ็บปวดข้อกล่าวหาเจ็บปวดต่อมามันมีปัญหาของรวมไทยสร้างชาติมันไม่เพิ่งเกิดขึ้นนะ
ครับ
มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันแรกหลังๆการเลือกตั้งเพราะลุงตู่ไม่อยู่ไง
เออ
พอลุงตู่ไม่อยู่มันก็มีปัญหาเพราะแก่นแกนแรงยึดเหนี่ยวไม่มีครับ
เขาบอกว่าไอ้ ระดับผู้บริหารพรรคบางคนก็บอกว่าทำไมไม่แก้ปัญหาภายในพรรค
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งที่แบบจะเดินออกมาลงชื่อเนี่ยทั้งยี่สิบเอ็ดมองว่ากลไกกติกาที่กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเก้าคนเนี่ย
อ่า
อยู่กับหัวหน้าพรรคเนี่ย มันยากมันยากที่จะปรับแก้กฎระเบียบหรือว่าหารือแนวทางปรับต่างๆมันพยายามแล้วไม่ได้เพราะโหวตครั้งไหนแพ้ครั้งนั้น
ใช่ อ่า มันก็แพ้คณะกรรมการบริหารพรรคไง
จริงๆก่อน
อ่า
ช่วงนั้นเคยมีความพยายามให้ปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคแล้วแต่ไม่ดำเนินการ
ใช่แต่ไม่ดำเนินการครับ
ครับ
ตอนนี้ในพรรคเนี่ยทั้งพีรพันธ์ทั้งเอกนัฏเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีในจดหมายของยี่สิบเอ็ดคนบอกว่าทิ้งพรรค
อ่า
อ่าตั้งคนของตัวเองเท่านั้นไปทำงานแต่คนอื่นถูกทิ้ง
อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ถูกมีข้อสังเกตข้อกล่าวหามีประกาศอยู่กันแบบเจ้าขุนมูลนายถึงขั้นมีทองเฮาเหรอ
อืม อ่า <laughs> จะ
เขาพูดทองเฮาในการกำหนดทิศทางของพรรค
ฮองเฮา
อ๋ออ๋อแบบนั้นเหรอ
อ่าฮองเฮา
ทองเฮา
อ่า เขาบอกว่าหาเวลาคุยกับหัวหน้าพรรคยากมาก นี่เขามองงั้นสสหลายคนเห็นปัญหาเหล่านี้
และจุดระเบิดก็คือที่เรื่องของคุณสมบัติของท่านหัวหน้าพรรคเรื่องของหุ้นเรื่องของผิดจริยธรรมต่างๆเรื่องแจกถุงแจกอะไรเนี่ย
ใช่ผมว่า เรื่องซุกหุ้นเรื่องแจกถุงเรื่องการแทรกแซง
ครับ
นะครับว่าด้วยเรื่องของข้อกฎหมายทั้งหมดเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงครับ
ครับ
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์บอกว่าไม่ใช่
นี่
ปัญหาเหล่านี้มันต้องเป็นการคุยกันภายในพรรค
เออ
อ่า
ก็ก็อย่างที่บอกคือทางฝั่งนี้บอกว่าคุยไม่ได้เลย
ใช่ คุณ เอกนัฏบอกว่าตอนนี้
ลายเซ็นไม่ตรงกับเอกสารราชการ
เออ
ตอนสมัครสมาชิกพรรคมีการเซ็นย่อก็ผิดวิสัยการเซ็นเอกสารสำคัญแบบนี้แล้ว
อ่า อ่าคุณเอกนัฏว่าอย่างนี้
พยายามบอกว่า เอกสารนี้ไม่สมบูรณ์
ในยี่สิบเอ็ดคนต่อมามีสามคนในกลุ่มของ
ชุมพร
ชุมพรลูกหมีบอกว่าไม่ได้เซ็นไม่ได้เข้าไปร่วมเกี่ยวข้องแต่เขาบอกว่าเขามีกล้องวงจรปิดอยู่นะ
คือคือ
กล้องวงจรปิดอยู่นะ
ไอ้นี้เป็นธรรมดาพี่โอ
อ่า
หลายหลายครั้งในการเมืองเวลาเซ็นไปแล้วเนี่ยพอเซ็นปั๊บมันจะมีการล็อบบี้อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนใจได้อันนี้ธรรมดาธรรมดามากครับ
อ่าอ่า ตอนนี้ในรวมไทยสร้างชาติที่เรียกร้องให้มีการปรับครม.เลขาขิงบอกว่าอำนาจการปรับครม.อยู่ที่นายกนะ
ก็ถูกต้องอันนี้ถูกต้องครับ
อ่าเป็นเรื่องของนายก และตอนนี้ปัญหาในรวมไทยสร้างชาติเป็นเพราะว่าขัดผลประโยชน์และเตะตัดแข้งตัดขาใครบางคน
แต่เอกนัฏบอกว่ามีการคุยกับประจำ
อ่า
สสในพรรคไม่ใช่ว่าลอยแพพยายามชี้แจงทุกข้อแหละ
ใช่
นะส่วนนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับพอเรื่องพอดับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหกเสียงเนี่ย
อ่า
มีแตกแยกกันในพรรคเนี่ยกระทบเสถียรภาพรัฐบาลไหม
ถูก
นายกไม่ตอบเรื่องนี้
ไม่ตอบมันเป็นเรื่องของพรรค
แต่จริงนะคือตอบก็ลำบาก
ตอบไม่ได้
ตอบตอบอย่างใดอย่างหนึ่งเดี๋ยวเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
ตอบอย่างใดอย่างหนึ่งมันมีปัญหาครับ
ครับ
ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติ กำลังตกอยู่ในชะตากรรมเช่นเดียวกับป่าลอยต่อครับ
ป่าลอยต่อและรวมดูรวมไทยสร้างชาติตอนนี้คล้ายๆกัน
เหมือนกันเปี้ยเลยถอดแบบมาเลยครับ
เออใช่ไหม และจะเป็นจุดจบของพรรคเฉพาะกิจไหม
เออ
คือแตกและแยกทาง
เป็นไปได้สูงทีเดียวครับตอนนี้ถามว่า
เป็นไหมไม่
รวมไทยสร้างชาติ เส้นทางการเดินน่ะคล้ายคล้ายกันเลย
เออใช่ไหม
นะพลังประชารัฐไปไหนแตกไปที่กล้าทำเห็นไหม
พอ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 เห็นโลโก้นี้งงๆนิดนึง
เครื่องจักรไอ้จักรกลจักรกล
ถูกผ่าซีกอาจจะมากกว่าสองซีกด้วยซ้ำไปแต่มองเป็นสองซีกแล้วกัน
เออ อ่ะ
สสจะถูกดูดออก
อ่ะ
และมีพรรคใหม่มาเปิดรออยู่เหมือนกันเลยฮะ
นั่นคือ นั่นคือพรรคไหนคุณรู้ไหม
โอกาสใหม่กับกล้าทำครับ
เห็นไหมล่ะครับ
ครับกล้าทำเนี่ยรับจากพลังประชารัฐ
อ่า
โอกาสใหม่มีแนวโน้มก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ขั้นตอนปฏิบัติไม่มี
อ่า
มีแนวโน้มที่จะรับจากรวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติมีหน้าที่อยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อสสเป็นแบบนี้ต้องประชุมใหญ่ครับของพรรค
เออ
จะเอากันยังไงจะอยู่เหมือนเดิมหรือว่าจะขังพืชไว้หรือจะขับออกครับ
เออถ้าของพลังประชารัฐเขาใช้วิธีขับออกฮะ
อ่า
ตอนนั้นมันมีกวนนะคือในของรวมไทยตั้งพลังประชารัฐเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบใช่ไหม
อ่า
สี่สิบตอนนั้นนะบอกกวนผู้กองยี่สิบเอ็ดแล้วก็กวนลุงป้อมสิบเก้าแต่สุดท้าย
อ่า
ตอนขับออกเนี่ยของผู้กองปาไปยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เออ
ต่อสิบเท่าไหร่สิบแปด
อ่าสิบใช่ไหม
อ่าต่อสิบแปด
สิบเจ็ดที่
เออ
สิบเท่าไหร่อ่ะ
เดิมที่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
อ่าสิบห้า
อ่า
สิบห้าสิบห้า
ดูดีๆนะ
สิบสี่สิบสี่
ดูดีๆนะนี่เจ้าของพรรคเดิมเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ลุงป้อม
ลุงป้อมตอนนี้เหลือสิบเก้า
สิบเก้าคน
สิบเก้าคน
ดูนะ ฝั่งผู้กองยี่สิบเอ็ดตอนหลังเพิ่มเป็นยี่สิบสี่ฝั่งที่แตกมากกว่าฝั่งที่อยู่ครับ มาที่รวมไทยสร้างชาติ
แตกไปยี่สิบสี่ใช่ไหม
อ่า
เหลือสิบเก้า
ใช่ คุณกลับมาที่รวม
แต่แต่เหลือสิบเหลือสิบเก้าเนี่ยถึงวันเลือกตั้งไม่แน่ใจจะเหลือเท่าไหร่
ถูก
ครับ
มาดูที่รวมไทยสร้างชาติตอนนี้ตัวเลขโผล่ออกมาฝั่งหัวหน้าพรรคที่อยู่
เอาที่ลง สิบห้า
ฝั่งที่ออกไป
ยี่สิบเอ็ดแตก
มากกว่าไหม
มากกว่า แต่เขาบอกว่านี่ในยี่สิบเอ็ดเนี่ยชุมพรสามเนี่ยอยู่กับนู้น
ถึงสามมาอยู่นี่สิบแปดกับสิบเก้า
สิบแปดสิบแปด
เออสิบแปดกับสิบแปด
สิบแปดสิบแปด สิบแปดสิบแปดเนี่ยถามว่าในสิบห้าเนี่ย ทางฝั่งนี้บอกว่ามีอยู่นั้นประมาณถึงสี่ถึงห้าเหมือนกัน <laughs> ที่ยังไม่เซ็นและถามว่าเมื่อเป็นแบบนี้รวมไทยสร้างชาติแตกแล้วก็แยกทางกันเนี่ย
อ่า
และช่วงปรับคอรมอแบบนี้แล้วมันจะออกสูตรไหน
อ่า
แล้วมันสูตรไหนล่ะที่น่าสนใจที่สุดนะเออ
อ่า สูตรแรก
ยึดสองกระทรวงบริหารจัดการใหม่ตามจำนวนสสที่เปลี่ยนขั้วย้ายข้าง
นี่
อันนี้ชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
เพราะรายชื่อมันจะเป็นเนี่ย
ถ้ายังร่วมรัฐบาลเอางี้แล้วกันถ้ายังร่วมรัฐบาลแล้วเป็นสองปีกเหมือนพี่วีว่าเอาตัวเลขกลมๆนะสิบแปด สิบแปดเนี่ย
ครับ
แสดงว่าเก้าอี้ฝั่งนี้ที่มีอยู่สองคนเนี่ย
อืม
จะต้องผ่าครึ่งครับ
เหรอ
ไม่ใครก็ใครแหละครับ
ไอ้นั้นสูตรที่ประนีประนอม
อ่า
แต่สูตรที่ประนีประนอมคือหายทั้งคู่
หายทั้งคู่ครับ
ก็คือว่าอย่างที่บอกคือรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน
อืม
มันจะออกแนวทางนั้น
ใช่
เออ
และถ้าเป็นแบบนั้นอวสานคสชครับ
อวสานเลยนะหมดนะ
อวสานคสชครับ
อ่า
เพราะมันจะ
ไม่ยังมียังมีของลุงของลุงป้อมอยู่อีกนะยังไม่จบตรงนั้น
อ่า มันก็เหลือพรรค
พลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติยังเหลืออยู่
เขาบอกว่าต้องจับตา
พลังประชารัฐก็ยังเหลืออยู่
จับตาถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเนี่ย ลุงป้อมจะไปต่อไม่ต่อ
อ่า
ถ้าลุงป้อมไม่ต่อนั้นคือจุดทั้งหมดของพรรคเฉพาะกิจเลย
ก็จบ
อ่า
อ่ะทางที่สองพี่วี
อ๋อนี่ปรับเปลี่ยนเนี่ย
ปรับเปลี่ยน นะครับ
ไอเนี่ยแบ่งกันเลย
นี่ถ้าคุณเอกนัฏยังมีสสอยู่ยี่สิบคนและพาร่วมพรรคร่วมรัฐบาลได้ก็ได้เก้าอี้ครับ
เออ คือถ้าสูตร
แต่อีกฝั่งนึงก็จะมีเก้าอี้ครับ
คือถ้าสูตรนี้เมื่อกี้สูตรพี่โอว่าลอมลอมชอมหน่อยก็คือว่า
อ่า
ท่านรัฐมนตรีขิงแต่รัฐมนตรีพีรพันธ์เนี่ยคนใดคนหนึ่งหลุด
อ่า อ่า
แต่เขาบอกว่าถ้าคนใดคนหนึ่งหลุดเนี่ยมีโอกาสที่รัฐมนตรีขิงอยู่เนี่ยมากกว่า
เพราะอะไร
โอ้ยเรื่องของคุณสมบัติมีไหม เรื่องของถือถือหุ้นไหมมีไหม
อ๋อ ไม่มี
แต่ท่านพีรพันธ์มีเรื่องถือหุ้นเรื่องแจกถุงยังชีพที่อยู่ในปปช
โอ้เต็มไปหมดอ่า
อ่า ท่านรัฐมนตรีขิงผลงานก็มีนะ
อ่า
ให้เลือกแบบนี้รัฐมนตรีขิงมีโอกาสมากกว่าแต่ว่าคนใดคนหนึ่งฮะต้องไปฟัดกันเองครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งยี่สิบถึงสิบแปดเสียงอะไรแล้วแต่เขาต้องแต่งตั้งคนใหม่
มีโอกาสเป็นมากกว่า อ่ะ อ้าว แล้วฝั่งฝั่งอีกฝั่งนึงล่ะ
ก็ต้องถ้ารัฐมนตรีกระทรวงพลังไอ้รัฐมนตรีพลังงานหลุดหายเนี่ย
อ่า
ก็ต้องคนนี้มีโอกาสล้นมากสุด
ตอนนี้มีชื่อนะครับมีชื่อจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปัญหาคือตอนนี้มี ข่าวกระแสมากกว่ากระทรวงพลังงาน
เหรอ
ไปถึงกระทรวงอื่นด้วย
โอ้โห บทจบที่สามของรวมไทยสร้างชาติ
เออ ครับ
จะออกมายังไง
บทจบที่สามนี่ก็ worst case worst case scenario เลย
อ่า
คือฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เสร็จแล้วยี่สิบห้าเสียงมา จัดสรรกำลังกันใหม่
โอ้โห
หายทั้งพีรพันธ์หายทั้งรัฐมนตรีขิง
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้น
ครับ
ปึ้งตัวเลขของสมการทางการเมืองของรัฐบาลแพทองธารก็แปลเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง
นั่นหมายความว่ากลุ่มที่แยกออกมานั้นต้องมีเสียงสสในมือมากกว่ายี่สิบห้าคน
อืม
ไม่ใช่สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ดคนต้องมีมากกว่ายี่สิบห้าคนถึงสามารถที่จะจัดสรรเก้าอี้กันใหม่และทั้งรัฐมนตรีพีรพันธ์และรัฐมนตรีเอกนัฏนั้นหลุดจากเก้าอี้ในการปรับครม.ต่อไปนะนี่คือ
ครับ เส้นทางของรวมไทยสร้างชาติเส้นทางของพรรคเฉพาะกิจ ที่ได้มาซึ่งอำนาจและมาบริหารอำนาจมันเร็วเร็วนะพี่วี
ก็โดยเฉลี่ยประมาณห้าปีแต่ถือว่าพลังประชารัฐเดินทางมาไกลพอสมควร
เดินทางมาไกลแล้ว
เดินทางมาไกลฮะ
ถึงตอนนี้พักบ้าง